เปิดตัว Huawei Pura เจ็ดสิบ Series มือถือเรือธงรุ่นใหม่กล้องสุดเทพที่เรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายภายใน หนึ่ง นาทีเท่านั้น ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรกันบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZIXZESTER Let's go สำหรับเจ้าตัว Huawei Pura เจ็ดสิบ Series นะครับผมก็จะเป็นมือถือซีรีส์รุ่นล่าสุดจากค่าย Huawei ซึ่งเปิดตัวไปในประเทศจีนนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตัวท็อปสุดนะครับอย่างเจ้าตัว Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra ยอดจองหมดภายใน หนึ่ง นาที ซึ่งเวอร์มากๆนะครับรอบนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์นะครับคล้ายๆกันกับเจ้าตัว Huawei Mate ห้าสิบ เหมือนกัน ซึ่งเขาเรียกว่าเจ้าตัว X-Mesh นะครับผมมารอดูว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับโดยในซีรีส์นี้นะครับก็จะเปิดตัวทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันก็จะมี Huawei นะครับ Pura เจ็ดสิบ Pura เจ็ดสิบ Pro เจ็ดสิบ Pro Plus แล้วก็ เจ็ดสิบ Ultra นั่นเองนะครับขอเรียกเป็นเจ้าตัว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ Pro อะไรแบบนี้แล้วกันนะครับ Pura มันมันยาวไปนะฮะขออนุญาตนะครับพูดสเปคกันไปทั้ง สี่ รุ่นเลยแล้วกันนะครับผมจริงๆอยากพูดทีละรุ่นอยู่เหมือนกันนะแต่กลัวคลิปยาวเกินไปนะครับโดยทั้ง สี่ รุ่นนี้นะครับจะให้ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วเหมือนกันเลยนะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับค่า refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกันนะครับแล้วก็ความละเอียดนะครับเอาจริงๆเรียกว่าเกือบเกือบ สอง เค plus เหมือนกันนะครับเพราะว่าความละเอียดในฝั่งของเจ้าตัว เจ็ดสิบ ธรรมดาเนี่ยอาจจะสู้พวกรุ่นพี่ไม่ได้นะครับต่างกันเล็กน้อยไม่กี่พิกเซลเท่านั้นนะครับแต่ว่าความละเอียดมากกว่า Full เอช ดี Plus แล้วก็มากกว่า หนึ่งจุดห้า เค อย่างแน่นอนนะครับค่าความสว่างหน้าจอเนี่ยให้มาเท่ากันเลยนะก็คือ สองพันห้าร้อย nits นะครับสูงที่สุดเลย ส่วนในด้านของการทำงานนะครับแน่นอนว่าในด้านของ Google Play Service นะครับทาง Huawei ยังคงไม่มีนะครับผมแต่ก็สามารถดาวน์โหลดช่องทางอื่นได้นะครับในด้านของระบบปฏิบัติการเนี่ยเลือกใช้เป็น Harmony โอ เอส เวอร์ชัน สี่จุดสอง จากทาง Huawei นะครับแล้วก็ชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็นตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Kirin เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้รองรับเครือข่าย ห้าจี นะครับผมแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไม ซี พี ยู ตัวใหม่ชิปเซตตัวใหม่ของทางฝั่งของ Huawei เนี่ยใช้เป็นสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรอยู่เลยนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วขนาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ Kirin เนี่ยช่วงหนึ่งผมเคยใช้นะครับเรียกได้ว่าเป็นชิปเซ็ตที่แรงเสถียรและที่สำคัญเลยจัดการความร้อนได้ดีมากนะครับถามว่าความแรงของเจ้าตัว Kirin เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้เนี่ยเปรียบเทียบในท้องตลาดเนี่ยจะประมาณไหนนะครับผมไปอ่านสื่อต่างประเทศมานะเขาบอกว่าเปรียบเทียบได้นะครับกับ Snapdragon แปด Generation ที่ หนึ่ง หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทุกวันนี้มันมี Generation ที่ สาม แล้วนะครับ Generation ที่ หนึ่ง มันจะซักแค่ไหนกันเชียวอย่าลืมนะครับนี่คือ Kirin นะครับผมไม่ใช่ Snapdragon แน่นอนว่าความร้อนเนี่ยโอ้โหการจัดการความร้อนดีมากนะครับเรื่องของกล้องเอยหรือว่าอะไรเอยต่างๆเนี่ยผมว่า Kirin เนี่ยมันคงน่าสนใจอยู่นะครับดังนั้นเราก็ต้องมารอชมว่าประสิทธิภาพเขาจะประมาณไหนนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับผมขออนุญาตพูดเจ้าตัว Pura เจ็ดสิบ ธรรมดาก่อนนะครับตัวนี้ให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเป็นเลนส์กันสั่น โอ ไอ เอส นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Periscope Telephoto นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลสามารถถ่ายโดยไม่เสียความละเอียดได้ที่ ห้า เท่านะครับมีกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับแล้วก็เลนส์สุดท้าย สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับส่วนในฝั่งของ Pura เจ็ดสิบ Pro เจ็ดสิบ Pro Plus แล้วก็ เจ็ดสิบ Pro Ultra นะครับก็จะให้มาทั้งหมด สาม เลนส์เหมือนกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันนะครับโดยขอพูดตัว เจ็ดสิบ Pro กับ เจ็ดสิบ Pro Plus ก่อนนะครับโดยทั้ง สอง รุ่นนะครับ เจ็ดสิบ Pro กับ เจ็ดสิบ Pro Plus เนี่ยให้มา สาม เลนส์นะครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับบวกมาด้วยเลนส์ telephoto นะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส นะครับถ่ายได้โดยไม่เสียความละเอียดได้ที่ สามจุดห้า เท่านะครับแล้วก็เลนส์สุดท้ายจะเป็น Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับส่วนในฝั่งของ Huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra นะครับตัวนี้จะให้มา สาม เลนส์เหมือนกันแต่ว่าตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับจะใช้เลนส์คนละตัวกับรุ่นน้องของเขานะครับส่วนเลนส์ telephoto จะให้ความละเอียดขยับขึ้นมาเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับถ่ายได้โดยไม่เสียความละเอียดที่ สามจุดห้า เท่าแล้วก็มีเลนส์กันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ด้วยนะครับแล้วก็เลนส์สุดท้าย Ultra Wide อีก สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าทั้ง สี่ รุ่นให้มาเท่ากันนั่นก็คือ สิบสาม ล้านพิกเซลเหมือนกันหมดเลยนะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค แต่ไม่ได้บอก frame rate นะครับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะ หกสิบ เฟรมนั่นแหละนะครับลำโพงนะครับทั้ง สี่ รุ่นให้มาเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอแน่นอนนะครับรองรับเป็น Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth รองรับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นั่นเองนะครับส่วนในด้านของการรองรับเครือข่าย ห้าจี อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าขายแบบ global นะครับจะรองรับหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในจีนณปัจจุบันก็รองรับแล้วนั่นเองนะครับส่วนการกันน้ำกันฝุ่นนะครับทั้ง สี่ รุ่นให้มาเหมือนกันเลยนั่นก็คือ ไอ พี หกสิบแปด นะครับกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นเวลา สามสิบ นาทีทั้ง สี่ รุ่นเลยก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับแต่ละรุ่นให้ความจุมาไม่เท่ากันเลยนะครับผมขออนุญาตพูดทีละรุ่นแล้วกันนะครับเจ้าตัว Huawei Pura เจ็ดสิบ ธรรมดานะครับให้ความจุมา สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์นะครับแล้วก็ Wireless Charge นะครับรองรับสูงสุด ห้าสิบ วัตต์กันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Pura เจ็ดสิบ ธรรมดานะส่วนตัว Pro กับตัว Pro Plus นะครับอันนี้จะเหมือนกันเพราะว่าให้ความจุแบตมา ห้าพันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับแล้วก็ชาร์จเร็วแบบ Wireless นะครับหรือไร้สายเนี่ย แปดสิบ วัตต์กันเลยทั้ง สอง ตัวนะครับส่วนเจ้าตัว Pura เจ็ดสิบ Ultra นะครับตัวนี้ให้ความจุแบตเตอรี่มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับแล้วก็ชาร์จเร็วแบบ Wireless อีก แปดสิบ วัตต์กันเลย ซึ่งความพิเศษอย่างที่บอกไปว่าทั้ง สี่ รุ่นนี้นะครับเขาจะมีการ Optimize นะครับจากทาง XMage นะครับซึ่ง XMage เนี่ยก็จะเป็นกล้องที่เรียกใช้นะครับในเจ้าตัว Huawei Mate ห้าสิบ มาก่อนแล้วนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆ skin tone ต่างๆเนี่ยผมมองว่าหลายๆคนน่าจะชอบกัน ส่วนเรื่องของราคานะครับอย่างที่บอกไปน้องเขาเนี่ยเปิดตัวในประเทศจีนนะครับผมขออนุญาตพูดราคาที่เป็นราคาเริ่มต้นแล้วกันนะครับในฝั่งของในประเทศเราเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับในด้านของราคานะครับผมในฝั่งของ Huawei Pura เจ็ดสิบ นะครับความจุเริ่มต้นจะเป็น RAM สิบสอง กิกนะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่วนในฝั่งของ Huawei Pura เจ็ดสิบ Pro นะครับจะมีความจุเท่ากันเลยนั่นก็คือ RAM สิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหก ครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับแล้วก็ Huawei Pura เจ็ดสิบ Pro Plus นะครับตัวนี้จะเป็นความจุที่ RAM สิบหก กิกนะครับ Storage จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สี่หมื่น บาทนั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัว Pura เจ็ดสิบ Ultra เนี่ยอันนี้นะครับราคาเนี่ยก็ต้อง แจ้งคุณผู้ชมว่าในเว็บไซต์นะครับปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับว่าเจ้าตัว Pura เจ็ดสิบ Ultra เนี่ยจะขายเท่าไหร่แต่ราคาเนี่ยผมว่าโอ้โหไม่ต่ำไม่ต่ำกว่ารุ่นน้องเขาอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมก็ลองทายกันดูว่าเขาจะเปิดราคาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าและจะเข้าไทยกี่รุ่นนะครับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเข้าไทยประมาณ สอง รุ่นนั่นก็คือ Pura เจ็ดสิบ Pro แล้วก็ Pura เจ็ดสิบ Ultra นะครับแต่ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะเข้าไทยสเปคนี้เป๊ะๆเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าสเปคต่างๆเนี่ยมันเป็นการเปิดตัวในฝั่งของประเทศจีนนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Huawei Pura เจ็ดสิบ Series คุณผู้ชมชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือคิดว่ารุ่นไหนจะเข้าไทยและจะเข้าไทยในราคาเท่าไหร่คอมเมนต์บอกผมไว้แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ว่าเฮ้ยคิดว่าจะเข้าไทยเท่าไหร่นะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะครับลองทายดูนะครับว่าน้องเขาเนี่ยจะเปิดชื่อมาแบบนี้เลยไหมนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับก่อนจากกันคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและถ้าเกิดว่าดูผ่าน YouTube ฝากกดกระดิ่งดูผ่าน Facebook ฝากกด See First ให้ด้วยละกันนะครับใครยังไม่รู้ว่าช่องเรามีแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอย่าง YouTube Facebook Instagram Twitter Twitter ไม่มีแล้วนะครับขออภัยนะครับเปลี่ยนเป็น TikTok แทนละกันฝากคุณผู้ชมไปติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยละกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZIXZESTER ก็ต้องขอตัวคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน